เรามาถึงกันแล้วนะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองกับอีแบม นางแบม และทีมงาน StarTos อีกมากมาย เดี๋ยวจะมีมายาลาบมาตามมาทีหลัง
แม่
ครบ
แบบกินของดิม
หวานเจี๊ยบ
ให้ปอลองชิมปอลองชิม
น้ำเชื่อมใช่ไหม
ชิมชิม
เอาจริงน้ำ
เส้นเล็กในน้ำเชื่อมนะฮะ
อร่อย อร่อยไหม
นี่น้ำเชื่อมเหรอ
อ่ะลองชิม
อร่อยมาก
อ่ะให้ชิม
ดูไงวะ
ผมมีน้อยยังรู้สึกเลยนะ ยังรู้สึกเลยนะว่ามันหวานอ่ะ
มีน้ำเชื่อมได้ไหม
โอ้โหถ้าใส่กันขนาดนี้
ของปอนสั่งกี่ชาม
ของพี่ห้าชาม
เล็กนะ
เครื่องปรุง
เอาแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอป๋า
โอ้โห
ไม่พอพี่น้อยไป พี่เดี๋ยวเก็บข้าวพริกเพิ่มนะพี่
เห็นปะวะ เห็นปะวะ กลมกล่อม
แล้ววันนี้
มันเห็นปะวะอยากรู้อ่ะเห็นปะวะ
ป๋าป๋าใส่อะไรดูผมใส่นี่น้ำเชื่อม
โอ้โหแต่ละคน
สายน้ำเชื่อมอันนี้สาย
อันนี้ใส่น้ำเชื่อมอู้อย่าพี่ไม่ได้ ตายตายแน่ๆน้ำตาล
โอ้โห กินได้ไง
ยอดครับคุณผู้ชม แดงอ่ะ
โคตรแดงอ่ะยิ่งกับบะหมี่แห้งอ่ะ
โอ้โห
ชิมกับลูกชิ้นแล้วเกลียวอยู่ไหนเกลียว
สั่งไปแล้ว
เกลียว
ไม่มาเลย
หมูเกลียวไม่มาแคบหมูไม่มาบะหมี่ไม่เดิน
ไม่หยิบเลยก็ได้
ปรับ เอ เอฟ ก็ได้นี่ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
โอเคอ้าวทำอะไร
แบม
ใกล้ไป
เอ เอฟ ออโต้อะ
มาแล้ว
ไม่ต้องยังไม่ปรับ
เดี๋ยวรอรอเกี๊ยวก่อน
เดี๋ยวยังไม่มา
มาแล้วคุณผู้ชมเกี๊ยวมาแล้วทีเด็ดของร้านนี้เกี๊ยวกับกรอบจุ่มลงไปน้ำซอสแซ่บๆอืม
เผ็ดชิบหายเหรอ นะ
อืม ยกยกยก
ไม่ให้นี่มันแคบหมู
ดูไม่มีอ่ะ
ไหนลองชิมไม่เชื่อ เอ้ยอย่าให้หยดด้วย
อืม
อร่อยไหมคะ
รอบเลยฮะ
อ๋อ แรมลองซีซาน
ขมอ่ะ
ผมพริกเนาะ
ผมพริกนะครับ
มันไม่เผ็ดอะแต่มาขมดิ ปอด
ใครไม่เชื่อว่าไม่เผ็ดลองดู
ปอด
ทดสอบได้
ทำหน้าดิ
<laughs> เจ็บไหมฮะ
เออสำลักสำลักสำลัก ดูป้อชิมป้อชิม
เฮ้ยผมไม่กินเผ็ด
สุด
ต้องโอ้เส้น
ร้อนไปเปล่า
ดูฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้
หน้าหน้าหน้าแล้ว
เอาเอา
เออแต่แถวกินนะ
เอาเอาน้ำครับน้ำเติมมันนะครับ
อร่อยอ่ะ
กินอย่างนั้นไม่สะใจหรอฮะ
ตาไหล
ๆโอ้ยเผ็ดเลย
ซีดซีดเอาซีด
ลองซีดกันเลย ดูหน้าปอเนี่ย
อือหือ
กูดูมันยังไงกูก็ไม่อร่อย
ชามเดียวอิ่ม
อืม
มีชู่ไหม
อื
ไม่มีร้านนี้ไม่มีทิชชู่
ม อืม คุณผู้ชมครับเปรี้ยวครับเปรี้ยว
แมวไม่อยู่อะตอนเนี้ย
อันนี้เห็ดเห็ดหมดป่ะน่ะ
อืม ไม่หมด
ป่าแล้วถ้าพี่หนึ่งกับพี่ตังมานี่เราก็อิ่มแล้วดิ
ก็อย่ารีบกินสิ
ห้าชามละลายไปแล้ว
อืม อืม
เมะสั่งอีกดีกว่า
สั่งเลย
น้อยมากเลยอะ
อืม
ยังไงเขากำลังจะสั่ง
พี่ต้าพี่ต้าพี่ต้า
อืม
พี่ต้า
อืม
มีหมูสองบะหมี่หมู
บะหมี่ฮะ
อ๋ออร่อยอร่อยอร่อยเลย
อะไร ชาชามใส่พริกไหม ตาตา นำกันนะ
บะหมี่หมูสอง
บะหมี่หมู ผมได้ที่สั่งอะไร
อ๋ออันนั้น อันนั้นพริกอ่ะอันนี้น้ำเชื่อม
ไปรีบกินเน่กูจะกินมั่ง
เล็กแห้งไม่พริกเล็กแห้งหมู
พิสูจน์ให้ดูแล้วว่ากินกันสบายสบาย
อันเลยนะ เหมือนกัน สิบ ไม่พริกนะจ๊ะ
ต้องมีกากหมูสตันสตันก่อน
โอ้ย กูจะอ้วก
อ่า อ่า
กูจะได้กินข้าว
กินเหมือนแห้ง
อ่า
ได้กินไหม
ต้องเสร็จแล้วต้องจ่ายค่าพริกให้เขาด้วย
เล็กอืดหมดแล้วเส้นเล็กนี่อืดหมดแล้ววะ
ดูดิพริกเต็มถ้วยพริกหายไปหมดเลย
อืมอืม
And oh, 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 you know you gave me something to believe in. Oh, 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 you hide behind these battle lines. I'm gonna be a comeback king. I want to find the words I need to say. Yeah, I'm gonna survive with my head held high and finally walk away. I'm gonna be a comeback king. I want to be the one.
อ๋อฝั่งนู้นเค็มกันเร็วมากฮะ
พี่แพ้เขาไม่ยอมผมอ่ะ
ผมค่อยๆเค็ม
เขาสั่งตู้ผมอ่ะ
อร่อยไหมฮะร้านนี้
อร่อยมาก First time first time ด้วย
จัดว่าอร่อยมาก
ครั้งแรกอ่ะหืม
เพลิดเพลินไหมฮะ
โดนป่าพาเล่นของหนักอ่ะ มาอร่อยของเกี๊ยวเนี่ยผมว่า
คุณผู้ชมครับฟังเสียงเคี้ยวให้ดีนะฮะ
เข้าไปสิบบาท
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้กากหมูอันนี้เกี๊ยว จุ่มน้ำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อน
นับไทม์เอาง่าย
อือหือ กรอบแท้ โคตรเพลินนะฮะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ชามละสิบสองบาททุกเมนู
ยา
เมนูเด็ด
เอ้า
จิ้มในน้ำก๋วยเตี๋ยวผมเองนะฮะ เกี๊ยวจะอร่อยมากถ้าใช้เกี๊ยว เกี๊ยวมันจะชุ่มฉ่ำ
นี่เวลาเปิด
คุณผู้ชมครับโคตรเพลินอ่ะ อืม
ออกมานี่ก็ไม่ได้คิดถึงความเศร้าเลย
อืม
ลองดูลองดู
อืม
ลองลอง
โอ้ยจุ่มโคตรเยอะเลย
มันต้องจุ่มอย่างนั้นแหละ
เออ
เกี๊ยวจะให้อร่อยมันต้องจุ่มชุ่มฉ่ำ แบบนี้นะฮะ อืม อืม เรือทองอย่างเด็ด อนุสาวรีย์ไทย แขกรับเชิญพิเศษไอ้ฝรั่งเฮีย ฝรั่ง ฝรั่ง fuck fuck you son of the bitch
น้ำแข็ง
hey son of the bitch fuck
จะหยิบถ้วยพริก
ฝรั่ง fuck ฝรั่ง son of the bitch อ๋อตัวใหญ่มาแล้ว
ของใหญ่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคกนี่ก่อน อ่ะใส่เลยจัดไปไมยราบมาถึงสถานที่นี้แล้วนะฮะ
บินมาก
เดี๋ยวนะทำไมตัวใหญ่ไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นไรสัส ทำไมไอ้โจเฟไม่ไปอยู่ฝั่งนี้ตัวใหญ่อยู่ฝั่งนู้นวะ
เท่าไหร่แล้ววะ กล้องสะพายเอาเลยกัน นั่งเบียดนั่งเบียดเลย
เช็ดเช็ดกางเกงกูโอ้โหแล้วดูแล้วดูแล้วดูโอ้โหแม่ง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฝีมือดีม
อีกเก้าเองว่ะ
เอาไม่ให้ดู
ไปก็ได้ทุกคน
ไม่
เขาแจก
แปดเก้า
เขาแจกกันทุกคน
เสื้อยังสวยอ่ะเสื้อยังสวยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หมดสปอนเซอร์กันไปไม่รู้กี่สิบขวด กินจนอ้วก
แดกเยอะ
ห้ามกินเกินมาละสองขวดไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้
ก็กินเลยแปดแปดขวด
โอ้โห
แต่พักโกโปรหย่อนลงไป
ไม่กัน
เก็บอ่ะ
ในข้างสปอนเซอร์นะก็จะบอกว่าห้ามกินเกินสองขวดกินไม่กี่ขวดแปดขวด
กินเพื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินเพื่ออะไร
กินเพื่ออะไรเสื้อเสื้อ ได้มาสี่
ฝรั่ง ฝรั่ง
เพลงนี้มันคุ้น
ไอ้ลูกหมา
มันปวดเตี๋ยว
ไอ้ฝรั่งเหี้ย ไอ้ลูกหมา
นี่
ไอ้ฝรั่งเหี้ย
ใช่ใช่
เออเอาไปเล่นดิ
ตอนนี้ก็ กำลังแดกกันอย่างเมามัน ปลายโต๊ะถึงท้ายโต๊ะ ฮะ หลังหิวข้าวงับ
กล้าล้มไหมกล้าล้มไหม
งับ
เดชูเลยเนี่ย ท้าทายอำนาจว่า
งับ
พี่หนึ่งมานี่แพ้แน่เลยอ่ะ
ฮะ
นี่เลยอ่ะผมแบบผมอุตส่าห์ทำมาก็เยอะเลยเดี๋ยวพี่มาก็แบบ
เด็กอ่ะ
นี่ของ
เราเราไปผิดตรงที่สปอนเซอร์
เออมันพลาดหน่อยเดียวตรงสปอนเซอร์
อันนี้อันนี้มันเอาออกมาแล้ว
อืมมาแล้ว เมนูกินเล่น
ที่หนึ่ง test test เด็กว่าวันนี้
นะ
test เด็กอะ
เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองนะครับวันนี้ก็เรามาแนะนำสมาชิกแทนกันคร่าวๆครับ เริ่มต้นที่ถ่ายพี่ก่อนเลยคนแรกนี่ครับเฮียเฮียแพ้ครับผม อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณหนึ่งเดือนมั้ง
หนึ่งเดือนนะฮะอยู่มาหนึ่งเดือนครับนี่ครับ
ก็ครับอยู่มาสี่เดือนมั้งสี่ห้าเดือน
แล้วแล้วคนนี้ล่ะครับอยู่มากี่เดือนแล้วครับ
หัวแข็ง
ไม่ทราบว่าอยู่มากี่เดือนครับ
ตอนนี้เจนหนึ่งเหลืออยู่สามคนผู้ก่อตั้งหนึ่งสองสาม
ก็อยู่หนึ่ง
สอง
สามนะฮะ
สามคนเจนหนึ่งอันนี้เป็น ไพร่ไพร่
ไร่นะ
ไพร่ใต้ถุนเรือน
ใต้ถุนเรือนนะฮะ
อันนี้เป็น นางสนม
เป็นนางสนมนะฮะ แล้วนี่อยู่มากี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนจ้า
แนะนำแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
เดี๋ยวผมชื่อในเกมเฟียมล้ออีไต จำไหมไอ้คน test อะคนเนี้ย ไม่ผ่าน
คน test clan
test ไม่ผ่าน
ใครมา test ถ้าไม่ผ่านดักกระทืบหน้างานได้เลย
ด่าได้เลย
ดักดักกระทืบได้นะครับผมดักกระทืบได้ นะครับอยู่กับน้องแบมนะฮะ
แรมน้อยฮะ
แบมปีกว่า
แรมน้อยฮะ
อยู่กับไอไอไอเฮียต้านะฮะไอเฮีย
ต้าอยู่มาปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะฮะ
พร้อมๆกันใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วอีตัวริมนู่นนะครับ มองมองกล้องครับมองกล้องมองกล้อง
กล้องกล้องเหรอ
เดินเสร็จ
ชื่อชื่อชื่อ
ไอ้เดี๋ยวเข้าแคนยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบวันเลยเนี่ย
แล้วแล้วคนนี้นี่อยู่มากี่ปีแล้วครับ ไม่รู้ รู้อะไรบ้างครับ ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
อยู่เนี่ยดูดนมอยู่
เจอเนี่ยตัวเล็ก
เอาเลยครับตอนนี้เราอยู่กับพี่หนึ่งนะฮะกี่ชามแล้วครับ หกชามแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ part หน้าครับผม
เอาจริงไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบ สั้นๆว่ายี่สิบ
ใกล้ละ ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้ถึง
โอ้ยอยากให้เห็นมากเลยอะ อาหารคนหรืออาหารหมาวะเนี่ยใส่กันเต็มเลย
ดูนี่เนี่ยอันเนี้ย
โอ้ โอ้ยังคงมาเรื่อยๆนะฮะ
นู่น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 ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
เฮ้ยฝั่งนู้นสู้เหรอ
ไอ้ฝั่งนู้นสู้เหรอ
สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ
เรายอมพวกนาย
เดี๋ยวกลับไปซักไปอะไรเดี๋ยวเขาคุยก็ได้เดี๋ยว
ต้องแบบถ่ายประมวลภาพ
ที่จะทำตามสัญญา ขอเราหยุดงอนงอนงอน
รู้เรื่อง
งอนงอน
ทำแบบทำแบบรวมรวมภาพตอนจบเงี้ยใครกินเท่าไหร่
ใส่น้ำหน่อย
เออใส่เลยนี่แก้วมึง
แก้วหัว
แก้วกูอยู่นี่
อ้าวเอาแล้ว
เฮ้ยรอเมียแบบพี่ทันบอก
ให้ใส่
อ้าว
หนีเลย
งั้นเป็นแก้วกูไปแล้วกัน
บอกพี่ท่านโอนค่าก๋วยเตี๋ยวมาก่อน ท่านยังไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดู ให้ดูหมากินข้าว
หนึ่งสองสาม
พี่หนึ่งยังมองพี่หนึ่งบอกหมาแดกข้าว
ไม่หมดยังไม่หมด
อุ้ย อุ้ย
เว้ยแล้วกินไม่ลง
หมดว่ะ ไอ้เย้ยกี่ชามวะน่ะ คำเมื่อกี้ประมาณห้าชามไอ้เหี้ยห้าชามรวมกันมึงแดกคำเดียว อืมอันนี้เอฟเฟกต์
ถ่ายป๋าถ่ายมุมสูงดูนี่
โอ้
ห้าชามตกชามละสามคำของคนปกติ
อ๋อ